เป็นสะพานที่สร้างใหม่เนาะ
แม่นก็ถือว่าถ้าบ่ได้มีโอกาสตอนนี้ก็บ่มีโอกาสแล้วพี่น้องเพราะว่าถ้าเพิ่นเปิดใช้งานแล้วก็มีแต่รถแล่นอย่างเดียวคนบ่สามารถขึ้นไปได้
วันนี้เป็นวันที่ 14 กุมภาพันธ์พี่น้อง
วัน 14 กุมภาพันธ์วันแห่งความรักพี่น้องเอ๋ย
วันแห่งความรัก ก็ดีใจตื่นเต้นมานี่ก็ไปกับ ผู้ใหญ่นะ รถกับบริการฟรีเนาะขึ้นมาฟรีทุกอย่าง
บริการฟรี
ทุกอย่างเลย
ก็ถือว่าท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะมาเนาะงานมันก็มีหลายมื้ออยู่เด้
แม่
นะก็ลองเบิ่งข้อมูลนะตามเว็บไซต์เนาะพี่น้องเนาะบอกหยังก็บ่ถือตอนนี้ตื่นเต้นอีหลีเนี่ย ด้านหน้าก็สิเป็นถนนนะพี่น้องโอ้โห
วิวดีมากๆเลยพี่น้องเบิ่งแน่
โอ้โหความอลังการพี่น้องเอ๋ยนะฮะครั้งแรกเลย ครั้งแรกของชีวิต ที่ได้จะไปสัมผัส บนสะพานพระราม 9ได้พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นทางด่วนนะฮะทางด่วนเฉลิมมหานครเนาะพี่น้องเนาะ ที่เชื่อมต่อกับสะพานพระราม 9ก็ถือว่าสะพานพระราม 9ก็เป็นหนึ่งส่วนนะพี่น้องนะส่วนหนึ่งของ ทางด่วนเฉลิมมหานครที่เชื่อมต่อทางด่วนนะฮะเฉลิมมหานครที่มาจากพระราม 9เชื่อมต่อไป พระประแดงเนาะพี่น้องเนาะถนนสุขสวัสดิ์นะฮะ ตอนนี้ถือว่าเพิ่นก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็จะถึงแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
ก็มี
ว้าว
ทางละสีส้ม
นี่คือสะพานนะฮะสะพานพระราม 9นะครับถือได้ว่าเป็นสะพานที่มีความกว้าง ที่สุดนะฮะในประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะนี่คือไฮไลท์เลยพี่น้องเอ๋ยนะเป็นการผสมผสานนะฮะศิลปะแบบไทยๆนะฮะกับการก่อสร้างที่ล้ำสมัยพี่น้องเอ๋ย ปาดฝั่งนั้นก็จะเป็นสะพานพระรามเก่าเดิม อยากให้นะอยากให้ขึ้นมาสัมผัสโดยสายตาตัวเองพี่น้องบอกเลยว่าอลังการหลายต่อหลายเท่าเด้
แล้วเขตนี้จะดี
ว้าว
สะพาน
โอ้โห สุดยอดพี่น้องสุดยอด
สะพานผมอยู่บ้านเนี่ยเห็นสะพานต้องออกมา
เป็นสะพานที่อลังการมากพี่น้องเอ้ย จะมองเห็นนะฮะสะพานภูมิพล 1และสะพานภูมิพล 2นะฮะที่ คู่ขนานกันเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ยฟังดิ
ว้าวทุกคน
โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
ตื่นเต้นมากนะที่ได้มีโอกาสได้ขึ้นมาข้างบนนะ
โอ้ย
ถ้ามาอย่างนี้โอเค มาแล้วสบาย
เอาละสัมผัสแรกที่พี่น้องเอ้ยจะก้าวขาลงไปเหยียบสะพานเนอะพี่น้องเอ้ย โอ้โห สัมผัสแรกที่ได้ลงมาย่างเนาะพี่น้องเนาะสัมผัสแรกบอกเลยว่าโอ้โหตื่นเต้นขนาดเลย ว้าวสุดยอดเลยพี่น้อง นี่คือสะพานพระราม 9นะพี่น้องนะที่หลายๆคนใฝ่ฝันและ อยากจะขึ้นมาสัมผัสครั้งหนึ่งในชีวิต โอ้โห เอาละท่านผู้ชมครับตอนนี้บาวโบ้ก็ถือว่าได้ขึ้นมาสัมผัสนะครับ ปาโธ
มาสัมผัสตัวจริงเสียงจริงเลย
โอ้ให้ทายหน้าทายตาเนี่ยโอ้สบายดี <laughs> เอาละพี่น้องจะเริ่มเข้าไปหน้างาน <laughs> มา นี่เลยครับคู่รักนะครับเพิ่นกลับมาจดทะเบียนเนาะพี่น้องเนาะ มาจดทะเบียนสมรสนะครับ111 คู่นะฮะอยู่ที่สะพานพระราม 9 ฝั่งนี้ก็จะย้อนแสงนะฮะ ตอนนี้ก็ถือได้ว่าเป็น โอกาสดีๆนะครับต้องขอบคุณนะครับประเทศไทยนะครับที่มอบโอกาสให้พวกเรานะครับได้มีโอกาสขึ้นมาสัมผัส ความตื่นเต้นนะครับจะมองไปไกลๆนะครับเห็นสะพานภูมิพลนะฮะ ที่คู่ขนานกับสะพานพระราม 9นะครับ ไฮไลท์ของงานนี้บอกได้เลยว่านะครับถือว่าเป็นการจดทะเบียนนะฮะ สมรสนะฮะ111 คู่นะครับ ครบรอบของการทางนะครับ นี่คือสะพานที่กว้างที่สุดในประเทศไทยครับท่านผู้ชมครับ โอ้
เจ้าบ่าวมองขวาหน่อย โอเค มาครับพี่ ได้พี่มาท่านี้หนึ่ง สอง สามไหนทำท่านี้หน่อยสิ
ท่านผู้ชมครับนี่คือสะพานนะครับที่ราดยางอย่างดีเลยเนาะพี่น้องเนาะ สะพานแห่งนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับของโครงการนะฮะ ที่เชื่อมต่อทางด่วนเฉลิมมหานครนะครับ หรือว่าอีกหนึ่งโครงการที่ สำคัญก็คือนะครับทาง วงแหวนรอบเมืองกรุงเทพมหานครนะครับฝั่งตะวันตกเนี่ยที่จะไปเชื่อมนะฮะ ที่ กาญจนาหมายเลข 9 ฝั่งตะวันตกนะครับ บางขุนเทียนนะครับหรือว่าไปเชื่อมต่อกับ มอเตอร์เวย์ M82 นะครับ บางขุนเทียนบ้านแพ้ว
ได้มาสอบถามเจ้าหน้าที่เนี่ย
วันนี้เป็นวันแรกนะครับท่านผู้ชมครับ งาน รักล้นสะพานเนาะพี่น้องเนาะรักเลิฟ รักรบล็อกเลิฟโอ้โห รักลบเลิฟพี่น้องเอ้ยบาโบเองก็บอกที่จนแบบตื่นตาเดี๋ยวบาโบจะพาพี่น้องย่างไปเบิ่งด้านล่างพี่น้องความอลังการที่เชื่อมต่อขึ้นมา ตรงสะพานจุดนี้เนาะพี่น้องเนาะโอ้โห บอกกันเลยว่าอลังการมากมายมหาศาลเลยทีเดียวนะครับเป็นครั้งแรกของชีวิตบาวโบเด้พี่น้อง ตึกสูงใหญ่นะฮะ ที่มองเห็นสะพาน พระราม 9หาโอกาสแบบนี้บ่ได้เลยพี่น้องเอ๋ยนะครับโอกาสแบบนี้หายากเพราะว่า ถ้าเพิ่นเปิดให้ขึ้นมาแล้ว ถ้าเพิ่นเปิดใช้บริการเนาะพี่น้องสะพานแห่งนี้ก็ถือได้ว่าจะบ่มีโอกาส ได้ขึ้นมาอีกเลยนะฮะนอกจากหาขับรถขึ้นมาแต่ก็บ่สามารถที่จะ ลงมายืนและก็สัมผัส แบบนี้ได้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ อลังการมากเลยพี่น้องอลังการ สุดๆเลย โอ้โห ตรงนี้เลยพี่น้องเอ๋ยที่บ่าวโบมากลายพี่น้องเอ๋ยนะฮะ พญานาคเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือ ความเป็นไทยพี่น้องเอ๋ยนะครับ ที่ออกแบบนะครับ ด้วยนวัตกรรมที่ล้ำสมัยการก่อสร้าง อ๋อโทษพี่น้องเอ๋ย ฝั่งนี้พี่น้องฝั่งนี้นะครับเป็น เส้นทางที่เชื่อมต่อกับทางด่วนเฉลิมมหานครนะครับที่มาจากพระราม 9นะครับหรือว่ามาจากแจ้งวัฒนะเนาะพี่น้องเนาะดินแดงนะครับหรือว่ามาจากกรุงเทพนะครับ มาจาก งามวงวานเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มาขึ้นนะครับตรงสะพานแห่งนี้ สะพานพระราม 9พี่น้องเอ๋ยนะครับ โอ้โหอลังการมากเลยทีเดียวนะครับ นี่แหละคือความอลังการนะครับนี่แหละคือหนึ่งเดียวของเมืองไทยเป็นยังคือบอกว่าหนึ่งเดียวของเมืองไทยพี่น้องเอ๋ยนะครับเป็นสะพานที่มีความกว้างนะฮะ กว้างที่สุดในประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ นะฮะ1 2 3 4 เลน1 2 3 1 2 3 4 เลนพี่น้องเอ๋ยนะฮะฝั่งละ4เลนนะฮะฝั่งนี้อีก4เลนเป็น8เลน นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นนะครับ สะพานพระราม 9ที่มาจากนะฮะ ถนนสุขสวัสดิ์พี่น้องเอ๋ยนะครับแล่นลงไปนะครับจะไปเชื่อมต่อกับถนนบางนาดินแดงสาธุประดิษฐ์นะครับแจ้งวัฒนะเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ นี่แหละคือความอลังการที่บ่าวโบอยากนำเสนอพี่น้องเอ๋ย ก็ถือว่ามื้อนี้ขึ้นมาให้พี่น้องเอ๋ยเด้อ FC ที่เพิ่นแนะนำนะขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ความอลังการด้านล่างพี่น้องเอ๋ยปะโถ ถ้าปกตินะฮะท่านผู้ชมนะครับถ้าเปิดใช้บริการนะฮะจุดนี้เนี่ยบอกได้ว่าย่างบ่ได้แน่นอนเพราะว่า รถหลาย โอ้พี่น้องเอ้ย สุดๆเลย บอกกันได้ว่านะฮะนี่คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจของบาวโบเนาะพี่น้องหนุ่มลาวที่เฮ็ดงานในเมืองไทยมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อแรกของการเปิดให้ขึ้นมาเนาะพี่น้องบนสะพานพระรามเก้าแห่งนี้พี่น้องเอ๋ยนะครับเป็นโครงการดีๆของทางพิเศษเนาะพี่น้องเนาะแห่งประเทศไทยนะครับเป็นโครงการจดทะเบียนนะฮะจดทะเบียนสมรส111 คู่เนาะพี่น้องเนาะก็ถือได้ว่านะครับมีกิจกรรมรักรอบเลิฟพี่น้องเอ๋ยรักล็อกเลิฟโอ้โหตื่นเต้นจนแบบบ่ถึงเลยพี่น้องด้านล่างของบาโบอลังการขนาดเลย โอ้โหสวยงามมากเลยทีเดียวพี่น้องเอ๋ยนะครับ โอ้ สาธุเลยพี่น้องขานี่สั่นเลยตื่นเต้นหลายนะท่านผู้ชมครับขอบพระคุณหลายๆพี่น้องเอ๋ยขอบพระคุณเมืองไทยที่ให้โอกาสดีๆของพวกเขาแบบนี้เนาะ และก็ขอเชิญชวนนะฮะเชิญชวนพี่น้องนะครับเพิ่นก็ที่ว่าเปิดให้มาขึ้นนะฮะจนฮอดพุ่นนะพี่น้องตั้ง8มื้อพุ่นนี้ที่บาโบได้ไปเบิ่งเนาะข้อมูลที่ว่าไป search ได้ทางอินเทอร์เน็ตเนาะพี่น้องเนาะโครงการรักล็อกเลิฟเนาะพี่น้องเนาะของการทางพิเศษแห่งประเทศไทย อลังการบ่พี่น้องอลังการบ่นี่แหละอยากจะถ่ายทอดให้พี่น้องฝั่งลาวเฮาได้เห็นนะครับและก็ถ่ายทอดให้เพื่อนๆที่เฮ็ดงานในเมืองไทยเนาะแรงงานลาวและก็คนไทยที่ยังบ่ทันได้เคยขึ้นมาก็ขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อนะฮะบอกกันเลยว่าอลังการตื่นตา ตอนนี้บาโบก็จะย่างลงไปเนาะพี่น้องเนาะ ด้านล่างสะพานนะครับพระรามเก้า นี่คือความตื่นตาพี่น้องเอ๋ยนะครับอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็น ฝั่งที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับรถจี้วิ่งนะครับก็คือวิ่งจาก มาจากทางด่วนนะครับหรือว่ามาจาก พระราม 3สาธุประดิษฐ์บางนา อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศของ นักท่องเที่ยวที่ขึ้นมา ร่วมงานนะครับ รักนะ รัก ล็อกเลิฟเนาะพี่น้องเนาะโอ้โหนะครับ รักล้นสะพานนั่นเอง บอกเลยว่าเป็นครั้งแรกของชีวิตบ่าวโบ้นะครับ แล้วก็บอกได้เลยว่านะครับเป็น วันแรกนะครับที่ทางการทางพิเศษนะครับ เปิดให้ขึ้นมา ยืนและสัมผัสบนพื้นนะครับ ผิวถนนสะพาน 4 ช่องจราจรไปกลับนะครับ 8 ช่องจราจร นี่คือสะพานพระราม 9 นะครับ ที่เป็นส่วนหนึ่งนะครับของ ทางด่วนเฉลิมมหานครนะครับ ที่เชื่อมต่อนะครับ แนววงแหวนรอบกรุงเทพมหานคร ฝั่งทางทิศตะเวนตกนะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อมาจากทางด่วนบ่ว่าจะเป็นพระราม 9นะครับ ถนนแจ้งวัฒนะนะครับ งามวงศ์วานนะครับ ดินแดงนะฮะ หรือว่าพระราม 9เนาะพี่น้องเนาะเชื่อมต่อไปยัง สุขสวัสดิ์นะฮะต้นๆนะครับ หรือว่าจะเชื่อมต่อไป ทางด่วนนะครับ ทางด่วนมอเตอร์เวย์ M82 นะครับ ทางด่วน บางขุนเทียนบ้านแพ้วนะฮะท่านผู้ชมนี่คือส่วนหนึ่งนะครับ หรือว่าเป็น โครงการส่วนที่3นะครับที่สร้างแล้วเสร็จแล้วพี่น้องเอ๋ย แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันเปิดใช้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามีหลายช่วงในการก่อสร้างนะครับหลายเฟส อันนี้ถือว่าเป็นเฟสที่3นะครับในการก่อสร้าง เพิ่นสร้างแล้วเสร็จแล้วนะครับ ถ้าสร้างแล้วเสร็จนะครับเป็นการเชื่อมต่อทางด่วนนะครับ ที่เชื่อมต่อไปยัง ทางด่วนนะฮะบางขุนเทียนบ้านแพ้วนะฮะเป็นเส้นทาง ที่สร้างอยู่บนทางนะครับทางหมายเลข 35นะฮะ ที่เชื่อมต่อไป เส้นทางหมายเลข 4นะครับเพชรเกษม ท่านผู้ชมครับตอนนี้บาวโบก็ยืนณจุดที่ตัวเองใฝ่ฝันเนาะพี่น้องเนาะหลายครั้งที่ขับรถผ่านณจุดนั้นเนาะพี่น้องมาจากว่าจะเป็นหมอชิตนะฮะ แล้วก็ขับรถไปยังถนนสุขสวัสดิ์พระประแดงหรือว่าไปยังดาวคะนองเนาะพี่น้องเนาะ ทางด่วนเส้นนี้นะครับเป็นสะพานพระราม 9นะครับเป็นสะพานที่มีความกว้างนะครับความพิเศษของสะพานแห่งนี้นะครับกว้างที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะงามหลายนะครับงาม ด้วยการออกแบบนะครับแบบไทยๆนะครับผสมผสานการก่อสร้างแบบล้ำสมัยเลยทีเดียวมื้อนี้ก็ถือได้ว่าเป็นมื้อแรกนะครับเป็นวันที่ 14นะครับกุมภาพันธ์วาเลนไทน์เนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นมีกิจกรรมนะครับจดทะเบียนสมรสนะครับ111 คู่นะครับน่าจะเป็นวันครบรอบของการทางก็ว่าได้นะบ่าวบวกกับคอยเก่งเรื่องเล่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อแรกนะครับเพิ่นจะเปิดถึง 2 ทุ่มหรือบ่แน่ใจเนาะพี่น้องเนาะต้องมาเบิ่งที่ 3 ทุ่มนี่แหละยามมื้อแรก แต่สิ่งที่มหัศจรรย์พี่น้องเอ๋ยเลี้ยวลงไปนะครับ เดี๋ยวไปมองไปฝั่งนี้นะครับจะเห็นนะครับอาคารที่มีรูปทรงแปลกตาเนาะพี่น้องเนาะเป็นอาคารที่ มีตึกสูงๆนะฮะ ตอนนี้บาวบุก็ถือว่าจะย่างลงไปนะครับฝั่งที่ขึ้นมานะครับฝั่ง ถนนพระราม 3เนาะพี่น้องเนาะตรงช่วงที่เชื่อมต่อนะครับ ทางด่วนนะครับทางด่วนด่านเก็บเงินขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะประชาสัมพันธ์เด้อพี่น้องนะฮะท่านใดที่อยากจะมานะครับเพิ่นก็ถือว่าเปิดให้ บุคคลทั่วไปได้ขึ้นมาสัมผัสกับบรรยากาศด้านบนเนาะนี่พี่น้องเอ๋ยนะครับด้านล่างนะครับจะเป็น ถนนพระราม 3พี่น้องเอ๋ยนี่คือถนนพระราม 3นะครับ ฝั่งขวามือก็จะไปทาง เส้นทางที่จะไปเชื่อมต่อสาธุประดิษฐ์นะครับนางลิ้นจี่เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะตรงไปทาง ห้าแยกราชนองเนาะพี่น้องเนาะด้านหลังของบาโวจะไปทาง สะพานพระราม 9นะครับเชื่อมตรงแยกบุคโลนะฮะ นี่คือสะพานพระราม 9ด้านล่างก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ตื่นตาและอลังการโอ้โห บ่แม่นเรื่องง่ายเด้พี่น้องที่จะขึ้นมาสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้ได้นะฮะบุคคลทั่วไปนะครับถือว่าเป็นบุญวาสนานะฮะของผู้บ่าวลาวเนาะพี่น้องเนาะเชื่อว่าอาจจะเป็น1 ใน 100หรือว่า1 ใน 1,000คนก็ว่าได้ที่จะได้มายืนและสัมผัสณจุดนี้ถ้าเพิ่นเปิดใส่ในการเดินทางของการสัญจรรถนะฮะบุคคลทั่วไปแม้กระทั่งคนไทยหรือว่าใครก็แล้วแต่จะบ่สามารถจอดรถตรงนี้แล้วก็ยืนถ่ายภาพเซลฟี่งามๆแบบนี้ได้เลยทีเดียวพี่น้องเอ๋ย สมมุตินะฮะตอนนี้นะครับบาวโบเป็นรถฮอนแดนลงมาพี่น้องเอ๋ยนะฮะด้านซ้ายจะไปแจ้งวัฒนะนะครับเชื่อมต่อถนนพระราม 9นะครับด้านขวานะครับจะแยกไปทางบางนาดินแดงนะฮะ บนทางด่วนเฉลิมมหานคร รอถามรถจะเข้าพี่น้องให้รถจะแลนมาจอดรับผู้โดยสารตรงจุดนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ฝั่งนี้คืออลังการเลย เห็นทางด่วนเกี่ยวไปบกมา นี่แหละคือถนนประเทศไทยพี่น้องเอ๋ยนะครับอลังการขนาดเลย นี่คือทางด่วนเฉลิมมหานครนะครับที่เชื่อมต่อนะครับ ผ่านแม่น้ำข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ ว้าว ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่จะลงไปด้านล่างนะพี่น้องเนาะ ลงไปด้านล่างนะครับเพื่อจะ ไปณจุดลงทะเบียนนะครับขึ้นมาร่วมงาน รักล้นสะพานนะครับ ว้าว อันนี้คือทางลงนะฮะทางลงและจุดที่จะ นั่งรถนะครับรถบริการขึ้นไป ชมบรรยากาศบนสะพาน
มันจะใช้เวลาโดนหนังที่นะ
จากฝั่งไกลๆครับผม
ที่มาจากลาว
อันนี้คือทางเข้านะครับ ทางเข้า ที่เป็นจุดลงทะเบียนนะครับท่านผู้ชมนะฮะหรือว่าท่านใดที่อยากจะมานะครับนี่เลยครับบ่าวโบจะให้ดูเนี่ย ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ถ้าจะไปนู่นต่อไม่รู้จะไปถูกหรือเปล่า โอเค นี่เลยครับทางเข้าไป เอาละครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้บ่าวโบเองก็ถือว่าได้นะครับพาท่านผู้ชมมา รับชมนะครับสะพานนะครับสะพาน ที่อลังการเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือทางที่จะเข้ามานะฮะ ถ้ามาจากตรงแยก ที่เป็นสวนสาธารณะพระราม 3นะครับ ก็เลี้ยวขวามาทางนี้เลยทางถนนจันทร์นางลิ้นจีนะครับจุดนี้เลยครับ นี่เลยครับท่านผู้ชมครับท่านใดที่มาไม่ถูกนะฮะ ก็สามารถดูคลิปบ่าวโบ้นะครับฝั่งนี้ก็จะมาจากทางถนนพระราม 3นะครับ ตรงแยก สวนสาธารณะครับท่านผู้ชมครับ ฝั่งนี้ก็ไปถนนจันทร์ครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้บ่าวโบเองต้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับก่อนจากอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวโบนะฮะ สนับสนุนบ่าวโบด้วยการไม่กดข้ามโฆษณาครับผมสวัสดีครับ